บ่าวผู้เฒ่าเดินทางมาที่นี่ครับ ร้านอาหารเวียงนา ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแปนหมู่ที่สองตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับ เวียงนา เป็นห้องปรับอากาศสำหรับลูกค้าที่ชอบความเย็นสบาย นั่งพื้นสบายๆแล้วก็มองออกไปข้างหลังเป็นทุ่งนา ห้องน้ำสะอาดสะอ้านอยู่มุมนี้ครับหรือจะนั่งโล่งๆสบายๆตามสไตล์ลูกทุ่งเวียงนาก็มาที่มุมนี้ครับ เปิดทุกวัน ในค่ำคืนนี้เราจะมาชมบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งของพี่น้องเรามาใช้บริการที่ร้านอาหารแห่งนี้กัน นี่คือบรรยากาศภายในร้านสำหรับค่ำคืนนี้ ได้คึกคักคึกคัก นักท่องเที่ยวนักเดินทางที่เดินทางผ่านไปมาบ้านน้องแปนแห่งนี้ก็แวะมาใช้บริการนะครับ เวียงนา